ครอบครัวกระต่าย
กระต่ายอ่ะฟังฟังฟัง
อ่า ใครรู้จักกระต่ายยกมือขึ้น อ่ากระต่าย
มันมีหูด้วยนะ
มีหูไหมฮะ หูกระต่ายเป็นยังไงสั้นหรือยาว
มีหูสองข้างด้วยนะกระติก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 มันชอบกระดิกหูแบบนี้
โอ้มีหูยาว
อยากมาเรียนเหรอคะ
ๆไหนมาฟังนิทานเหรอ
อยากกลับมาเรียนเหรอคะ
มาบินลิ้ม
พี่อยากมาฟังนิทานดูสิ
เดี๋ยวให้มาเดินเตะในห้อง
คุณครูจะเริ่มเล่านิทานแล้วพี่รีบมาละ
เออพี่จะมาฟังนิทานไหนใครรู้จักกระต่ายกระต่ายมีหูเป็นยังไงสองหูไปนั่งไปนั่งอ่ามีพ่อแม่เหมือนกัน
อ่ะ กระต่ายก็มีพ่อมีแม่เหมือนกันนะเนี่ย เออ อ่ะนั่งดีๆแก้มหอมลูก
กระต่ายบ้านเธอละกระตากกระตากกระภาษา
<laughs> กระต่าย กระต่ายร้องกระต่ายกระต่าย พ่อกระต่าย
พ่อกระต่าย
แม่กระต่าย
แม่กระต่าย
อยู่กันอย่างสบายในป่า
ฟังฟังด้วย
ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า
ชอบ
ชอบวิ่งไปมาตะลอก
ไป มาตลอดตลอ
ตะลอก
ด
พ่อกระต่ายแม่กระต่ายอยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านก็คือนกกา
กา
เพื่อนรักก็เป็นตัวตุนวิ่งเล่นกันชนละมุนตะลอกตะลอก
ตลอดตลอด
ตะลอกตะลอกตะลอก ตะลอกตะลอกตะลอก
ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งที่รถคุณพัด
ตะลอกตะลอกตะลอกอ้าวร้องได้ไหม พ่อกระต่ายแม่กระต่ายอยู่กันอย่างสบายในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาตะลอกตะลอก
ตลอด
พ่อกระต่ายแม่กระต่ายอยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านก็คือนกกาเพื่อนรักก็เป็นตัวตุนชอบวิ่งกันชุลมุนตะลอกตะลอก
นี่เป็นกระต่ายหรือเป็นหมา กระต่าย
ลูกครึ่งหรือเปล่าอ๋อกระต่ายกระต่ายน้อยน่ารักชอบกินผักอยู่ในทุ่งนา
กระต่าย โอ้กระต่ายนี่หูกระต่ายจะเป็นแบบนี้นี่
อะไรคะ
โอ้เห็นไหมตัวอะไรปัน
Rabbit Rabbit ปันต้องตอบว่า Rabbit
กระต่ายหรือไม่ก็ rabbit
Rabbit แค่ตาย
อ่า rabbit กระต่ายอ่า rabbit โจ้ไม่ต้อง
อืม อะไรอีก
กินแครอทไม่กินอะไรคะ กินผัก
อะไรนะ เออเมื่อกี้คุณครูบอกว่า
อ่า
ชอบกินผักอยู่ในท้องนาพ่อกระต่ายแม่กระต่ายอยู่กันอย่างสบายในป่าอ้าวชอบกินอะไร
ตัวอะไร กระต่ายหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้เรียกว่าลูกเสืออันนี้ลูกเสือ
ชอบกินชอบกินยอดผัก
นี่หน้าตาลูกเสือเป็นแบบนี้หรอก
ชอบนักก็ต้องยอดหญ้าอ้าวมันกินยอดหญ้าด้วยเนาะ
พี่ไหม ไม่ใช่
บอกว่าขอมานอนด้วยได้ไหมขอมาฟังนิทานด้วยได้ไหมพอโตแล้วอยากมาฟังนิทาน
อย่าไปอย่าไป ค่ะพี่ไม่ต้องไม่ต้องไป ทำไมจ้า
พอตอนเด็กๆก็เหมือนหนูๆนี่แหละคุณครูเล่านิทานก็จุกจิกจุกจิกจุกจิก
อ่าเดี๋ยวจะเล่านิทานลูกเสือน้อยให้ฟังนอนให้ฟัง
ไม่หยุดไม่นิ่งเลย ฮะไม่ไม่ไม่พี่ก็เรียนอยู่